สวัสดีครับช่องชอช้างมิวสิค official ช้างสามเฟส กับ อี พี แรกของมื้อนี้ครับ ก็จะเฮ็ดอีหยังมาเบิ่งกันครับ สิเอา รถลำโพง มาจอดสองคัน จอดสองคันตั้ง นี่ครับเพราะว่าขึ้นตู้เรียบร้อยหมดแล้วก็ สิจอดสองคัน ตั้งขึ้นเปิดเทียบกันเบิ่งสองข้างมันดังคือกันบ่ แต่ว่าคันคันนี้มันบอกที่ว่าดังบ่แฮงคือคันใด นี่ครับคันนี้คันนี้ดังคอยครับนี่คันนี้ดังคอย เมื่อวานนี้ร้องคันนี้คันนี้ดังแฮง ดังแฮงเติบเราวันนี้บ่กี่ว่าสิพากันมาเช็คเบิ่งว่า สิมาเช็คเบิ่งว่ามันเป็นย้อนอีหยังมันจังดังบ่คือกันครับ ไอ้คำว่าดังบ่คือกันนี่คือโลเด้ครับกลางกลางดังเท่ากันอยู่แต่โลน่ะดังบ่เท่ากัน
ออกมาได้เลย
ออกบ่ได้ออกบ่ได้ออกบ่ได้ไปหาไปจอดหม้องอื่น
ครับเจอกว่า
นี่ครับที่อยู่ประมาณนี้ เอา มาเบิ่งมาลุ้นกันว่าเป็นย้อนอีหยังเดี๋ยวอีชี้แจงให้พี่น้องฟัง ว่าเป็นย้อนหยังเป็นเพราะอะไร มันถึงไม่ดัง นี่ครับมันหลายอย่าง คันนี้ก็ power protect protect อยู่ตั้งสาม channel เนาะ เออคันนี้นี่ protect อยู่สามเออสอง channel บ่รู้ว่าเป็นหยัง ก็คือการที่เพิ่นใส่มามันเปลี่ยนที่ นี่คันนี้ คันนี้บ่ protect แต่ว่าบ่รู้ว่าเบียดเป็นหยังค่อยบ่ดังต้องเบิ่งสายแจ็คสังอหย่างหลายๆสิ่งหลายๆอย่างต้องเริ่มใหม่ เริ่มใหม่ทั้งหมดเลยพี่น้องเดี๋ยวเริ่มใหม่ทั้งหมดเลย รถลำโพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ บางสิ่งบางอย่างบางครั้งเพิ่นใช้งานไปทุกมื้อเนาะ บางคนก็ไปฟังว่าโอ้มื้อนี้ดังบ่ดีตัวนี้นั่นมันก็จะมีแนวเปลี่ยนหลายๆอย่างครับ เอาคือบ่ตั้งให้มันท่อๆกัน เออเอาไหลนี่แหละอ๋ออ๋อเอาไหลนี่แหละ
ไปนี่เนี่ย
เอาไหลนี่แหละมันยังมันยังไปฟังอยู่พุ่นได้ ถ้าแต่อันนี้มันมันหันไปพี่มันต้องได้ข้ามธงไป มื้อนี้มื้อนี้ก้านกล้วยก็มีงานนะครับมื้อนี้ก้านกล้วยมีงาน ก้านกล้วยหน่วยหนึ่งนี่มีงานครับมีงาน
สายลำโพงยังบ่ฮอดเลย
สายน้ำพงยัง
ว่าตั้งข้างกันสายลำโพงยังบ่ฮอดเลย
สายน้ำพงยังวะ
สายลำโพงนี่ล่ะก็ที่เอาเขาเวิร์มาตั้งไว้กลาง
พาวเวอร์อย่างทำไมกัน
เขาเวิร์อันของเขาน่ะแหม ของเขามันมีปลั๊กโหลดหลายอันนี้ก็เดี๋ยวเขาเวิร์มาไว้กลางลากไป
พาวเวอร์อย่างพาวเวอร์น้อยอ่ะว่ามึงก็ย้ายคันนี้มาหาก็มาให้มันท่อกันทันวะ
นี่ก็ท่อกันเตีย
เออก็ย้ายให้มันนั่นท่อกันทันวะ เออ
พอแล้วลูกพี่พอแล้วลูกพี่พอแล้ว
มันนั่นไปได้บ่มึงเนี่ยมันไปได้คือว่าพระพระ
ไปได้อยู่
บิดออกมันได้ท่อกัน
ไปเอาไอ้ท่อกัน
เออเอาตั้งเอา เอาโอเคเดี๋ยวยับรถดีๆกันครับให้ได้องศากันก่อนครับเอา ต่อครับพี่น้อง
เอาเป็นไงท้ายคลิป
ฮะ ที่ ประมาณนี้ครับตั้งแล้วก็เทียบกันเบิ้ง ว่ามันเป็นเพราะอีหยัง มันเป็นแบบใด วิจัยโลกครับวิจัยโลกมื้อนี้วิจัยโลกนี่ครับ เสียงกลางเนี่ยพร้อม มันก็เตรียมพร้อม ลำที่สองเริ่มได้ครับ ลำที่สองเริ่มได้ เป็นไงดังปะมันสิดังปะเนี่ย
อยู่รอหนีอยู่บ่ได้ครับ
ก็จะมายืนอยู่เลาะนี่แม่หัวมันอยู่ใกล้
เอ้านักเต้นตึ๊บๆเนาะ
เออ
ตามหัวใจนะ
ตามหัวใจตึ๊บๆใหญ่
ค่อยเข้าใจ
สัญญาสาวเพชรของจอกมื้อนี้เป็นเพชรของจอก มื้อใดวิไปเป็นเพชรบางแพง
อยู่นี่ล่ะ
<laughs> สัญญาสาวเพชรของจอก คันแม่นเอาคนตั้งนี่ว่ามันโอ้เป็นเครื่องมือมันแล้วเนาะ
ทำไมตะกี้เห็นหมอลำเนาะ
เออ
ตั้งกันเข่าไปกินหน้าดำเบิด
<laughs> นี่สมัยใหม่เนาะเขาเดียวแล้ว ดังขึ้นกัน นี่ครับสองต่อเรียบร้อย รอแต่จวดจาดบึมบั่ม เดี๋ยวดิเช็คเบิ้ง ถ้าลำโพงเอียงบ่มีปัญหาอย่างก็อีบ่ถอด หน้ากากอันนั้นถอดออกเพราะว่าฟิลเตอร์มันขาดครับ ถอดฟิลเตอร์ขาดแล้วก็ถอดออกไปติดฟิลเตอร์ใหม่แต่ว่าเนี่ยอาจจะติดพร้อมกันเบิดเลยก็ได้ครับ ให้แล้วงานก่อน ให้แล้วงาน ปิดวงกัน ปิดฤดูกาลเพราะมันปิดวงเห็นเพิ่นคอมเมนต์อยู่ใน อยู่ในคลิปอยู่มื้อคืนเนี่ย
ครับ
อาเบียดว่าวันปิดวงท่านว่าเขาว่าบ่แม่นปิดวงปิดฤดูกาล อืมแล้วก็มันความหมายคล้ายๆกันแหละแต่ว่า
แม่นครับ
คนคนเว้าบ่ถึกเนาะพี่น้องก็ได้ อืมปิดจิปิดจิปิดใดๆก็ก็ปิดคือเก่าแหละเนาะคือไหน
แล้วก็เปิดได้ครับ
แล้วก็เปิดคือเก่า
แม่น
อืมจิปิดวงก็ไปเปิดวงคือเก่า
แม่นครับ
คือปิดประตูแล้วปิดแล้วก็เปิดปิดบ่เปิดก็
แม่น เพราะ บางคน คนในพื้นที่ครับคนละหม่องคนละพื้นที่
เออ
ใช้คำเว้าคำศัพท์ที่บ่ตรงกันเตียงความคิดคือกัน
เออ
นะครับ
มันความหมายเดียวกันนั่นล่ะ
ความหมายเดียวกันแม่นครับ
เออ
ทางอาเบียดนี่บุรีรัมย์ <laughs> มาทีก็เลยบ่คือหมู่
บุรีรัมย์ <laughs> ว่าซั่นดิ
แม่นครับถูกต้องที่สุด
อืมนั่นแหละครับก็ฟังเอาครับฟังเอาฟังไปเพื่อความบันเทิงเนาะ ก็จะเอาสาระหลายบ่ได้ดอกเพราะว่าลางเที่ยเว้าไปมันก็สิผิดแน่ถูกแน่แม่นบ่ล่ะ
แม่นครับมันได้สิ่งมันได้เครียดครับ
แต่ว่ามันก็มันก็ความหมายเดียวกันนั่นล่ะปิดวงกับ กับเขาว่า
ปิดฤดูกาล
ปิดฤดูกาล เอาปิดไว้ไหมปิดประตูไว้ไหม แล้วก็ไปเปิดใหม่ไหมคือเข้าห้องน้ำน่ะปิดประตูไว้แล้วก็ไปเปิดเข้าใหม่ไหม
บ่ได้เซานะ
เนี่ย
บ่ได้เซาเด้
บ่ได้เสา
ปิดปิดซื่อๆ
ปิดซื่อๆ
ครับบ่ได้เซา
เออ ปิดปรับปรุง นี่ครับปุ่นแล้วโอ้ย รายการ อันนี้สิเตรียมตัว เช็คสิ่งเช็คของพี่น้องเอา จังว่ากันอีกครับ มาต่อคลิปครับหลังจากตั้งตู้เสร็จแล้วครับตั้งตู้เสร็จแล้ว ตั้งตู้เสร็จสองข้างแล้วกะ สิให้เพิ่นถอดเช็คถอดหน้ากากออกเช็คดอกลำโพง เอามันคือเป็นงอแล้วงอกอะไรเงี้ยกันสิ หน้ากากเขาได้งัดออกสิ
ครับมันได้งัดออกครับ
เตรียม ซูซีไหม เตรียมเช็คไว้ว่ามันดังท่อกันทุกตู้บ่ ต้องให้มันดังคือกันทุกตู้ครับทุกใบ นี่จังอีได้ถ้าสั้นน่ะบ่ได้ครับพี่น้อง ต้องเช็คให้ละเอียด เพราะว่าจากการผ่านใช้งานมาแล้ว จากมันสิเป็นจังไดเฮาก็บ่รู้แต่ว่าเฮาต้องเช็คครับ นี่ อีกจักหน่อยก็สิได้ต่อสายไฟมาเปิด เครื่องปั่นไฟเครื่องปั่นไฟได้ยกออกมาบ่อ๋อ บ่ต้องยกติ เอารถคันนั้นมาจอดเอาเลยเด้ นี่นี่นี่ที่เอารถ รถเอ่อต้นออกกอแก้วนี่มาจอด ปั่นไฟครับเพราะว่าเครื่องปั่นตัวนั้น บ่มีหม้อแบต ตัวน้อย ที่จริงอ่ะที่จริงถ้าที่ถ้าที่สตาร์ทตัวนั้นน่ะ มันเอาสายไฟขึ้นไปคาบสตาร์ทได้เลยเด้ อ่ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิป ให้พี่น้องได้เบิ่งต่อไปอีกครับ คลิปนี้ขอฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คือเก่าช่องชอช้างมิวสิก official มาติดตามผลงานว่า สิเป็นไปแนวใดครับผม